สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็มีความเคลื่อนไหวของคู่แข่งสาวไทยมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือทีมเยอรมนีนั่นเองนะคะ เพราะว่าการแข่งขันคัดโอลิมปิกในครั้งนี้เนี่ยทีมสาวไทยของเราจะต้องโคจรมาเจอกับทีมเยอรมนีด้วยในแมตช์แรก ก็คือวันที่ 16 กันยายนนี้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางสื่อรายงานว่าทีมเยอรมนีเนี่ยได้มีการเรียกตัวผู้เล่นที่ได้อำลาทีมชาติไปแล้ว อย่างคิมเบอร์รี่นะคะให้กลับเข้ามารับใช้ทีมชาติอีกครั้งหนึ่งในการคัดโอลิมปิก 2024 ในครั้งนี้ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าฮันนาออสมันนะคะที่เป็นตัวหลักของทีมเยอรมนีเนี่ยตอนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงแข่งขันได้อีกยาวเลยค่ะ ก็เลยจะต้องเรียกตัวคิมเบอร์รี่นะคะเข้ามาแทนฮันนาออสมันเพื่อจะเป็นตัวทำแต้มให้กับทีมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยก่อนหน้านี้เธอเล่นให้กับสโมสรซาริเย่ซึ่งเป็นสโมสรเดียวกันกับเพียวและบุ๋มบิ๋มของเราค่ะ ต้องบอกว่าทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นเพื่อนซี้กันเลยนะคะสำหรับการแข่งขันสโมสรของประเทศตุรกีในสโมสรซาริเย่ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะอินสตาแกรมอย่างเป็นทางการของวอลเลย์บอลเยอรมนีได้รายงานว่าฮันนาออสมันหัวเสาตัวเก่งของทีมถูกถอนตัวออกไปจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรป 2023 เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า แถมคนที่โค้ชเรียกมาเสริมทีม เธอก็เจ็บตามกันไปอีกด้วย และทาง Instagram วอลเลย์บอลของเยอรมันนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า คิมเบอร์รี่ เดรฟนิออกจะกลับมาช่วยทีมชาติลุยคัดโอลิมปิก 2024 ด้านคิมเบอร์รี่เองนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่า ฉันอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือสาวๆ ต้องดูว่าร่างกายพร้อมที่จะเล่นทัวร์นาเมนต์นี้หรือไม่ และฉันจะสามารถช่วยเหลือทีมได้มากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตาม มันก็ชัดเจนเหมือนกันว่า ณ ตอนนี้มันไม่ใช่การ comeback ทีมชาติแบบ 100% ความสนใจของฉันยังโฟกัสอยู่ที่สโมสรของฉัน นี่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคิมเบอร์รี่นะคะ เธอก็บอกมาเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเธอให้ความสำคัญกับการเล่นสโมสรมากกว่าทีมชาติค่ะ แต่ในครั้งนี้นั้น เธอก็จะต้องกลับมาช่วยทีมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองค่ะสำหรับคิมเบอร์รี่นะคะ เป็นตำแหน่งบีหลังของเยอรมนี ที่ประกาศอำลาทีมชาติไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมนี้เองค่ะ เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของบุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรีและเพียวอัจฉราพรคงยศที่สโมสรซาริเย่ค่ะ ซึ่งเป็นทีมสโมสรที่อยู่ในลีกของตุรกีนั่นเองค่ะ ได้ฟังข่าวนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ คิดว่าการกลับมาของคิมเบอร์รี่ในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถช่วยพาทีมเยอรมันคว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้หรือไม่ และในแมตช์แรกที่เราจะต้องลงสนามเจอกับเยอรมันเนี่ย ทางโค้ชจะส่งตัวคิมเบอร์รี่ลงมาเจอกับเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มหรือเปล่า ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ